Almost there.
Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing, feel free.
It's my sister.
Ah, okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on. Give me a second.
สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ เอ ดี ซี จี Special Academy นะ อยู่ผมดาฟ้านะครับ วันนี้จะ cast เกมเป็นร้อยเอ็ดนะ ใน chapter หนึ่งนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็น part ที่สองนะ โอเคครับ ก็ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเรานั่นคือร้าน Nova Game Steam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกส่งเร็วทันใจภายในหนึ่งจุดสองชั่วโมงนะ ก็จะมาทั้งเกม ยู เพย์ Steam และ Origin นะ สามารถชำระเงินผ่านที่ เอส ซี บี ไทยพาณิชย์และสวัสดิเป็นวันนี้ได้นะ โอเคไปเล่นเกมต่อนะครับ ก็มาลงก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะนะ โอเคอ้าวกำตกขึ้นใหม่ก่อนปึ๊บขึ้นไม่ได้ ขยับไป โอ้ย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 ช็อตช็อตช็อต สงสัยเป็นตาข่าย ตาข่ายไฟฟ้านะ ปึ๊บอ่ะโอ้โหหนูตาย โอ้ยเพื่อน นายอืมเย็บเย็บเย็บ เย็บไป โอ้ย ตัวเจียว เอานี้ก่อน อู้ อืมม้วนตัว ก็เขาให้เราไปบนตึกนี้นะเนี่ยตึกเนี้ย แล้วก็ยังไง น้องสาวของเฟสอะ ก็ เออได้เป็นตำรวจนะน้องสาวน้องสาวตัวเอกเราเองก็ได้เป็นตำรวจไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยว ค่อยค่อยใส่ไว้ด้านล่างนะ อ้าว อ้าว เอ้ยอะไรวะ ขอไปด้วยเอาใหม่ใหม่ โอ้ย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 เอาใหม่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  โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสาม ม้วนตัวแล้วก็ สปีดคลาสโอเคไป ปึ๊บ ม้วนตัวโอเคไป นี่ทางนี้ โอเคแล้วก็ ปึ๊บไป อ่ะว้าว what the fuck โอ้โอ้โอเคครับก็เมื่อกี้ตกเป็นครั้งที่สองนะก็เลยตัดต่อคลิปอย่างนี้ก็ผมลืมนะเราไม่ต้องเราไม่ได้กระโดดนี้เราต้องมากระโดดบนนี้นะโอเคครับก็ไปหนึ่งสองสามโอ้ โอเคไปครับ นี่เปิด โอเค frame rate ตก โอ้ย frame rate ตกมากเลยนะโอ้ยโอ้ย โอเคครับโอ้ยกดตัว E ปิ๊บ ปิ๊บโอเคครับ อะไรนะ เดลี่ซิตี้ เมืองเดลี่ ใครทักเฟซมา Editorial by Mayolo Candidate Robert of ป๊อปคอร์นใช่ป่ะทุย <laughs> ไม่ใช่เวลาป๊อปไปแล้ว โอ้อือหืออือหือ สเต็ปยังแจ่มโอเคครับก็อันนี้เป็น cutscene โอเค เหมือนเราจะมาขโมยเอกสารลับอะไรสักอย่าง นั่นนะน้องสาวของเฟส น้องสาวของตัวของเรานั่นเอง เคส
What are you doing here? What happened? Did you?
คือมาทำอะไรที่เนี่ย
You don't recognize him? Should I? It's Robert. Robert Pope, friend of Dad's. Shit. He called me. We haven't talked much since I joined up. He had a break-in last week. He's still a campaigner. Don't you read the news?
อะไรครับ
It's not news anymore. It's advertising. He was running for mayor. So the break-in must have really spooked him then. That's what I thought. But it was odd. He told me about the break-in, asked me to come, then asked after you.
I haven't seen him for at least ten years.
Anyway, he was alive when I got here. Just sitting at his desk, writing. Everything went black. When I came to, he'd been shot. And I'm pretty sure it was with my gun. There was a book on the desk, a diary. It was gone. I'm sure there was someone else in the building. Left my radio in the car. I haven't had time to phone it in. Come on, come with me. Take you somewhere safe. This isn't the time to run. I'm not like you. Running will just make me look guilty.
You think this was an accident, Kate?
There are no accidents in this city. Someone wanted him dead and wanted you to take the fall. Help me, please. You've got contacts.
ใครทักเฟซเดี๋ยวนะ
Something he knew. Something he wanted to tell me. I can't get involved in this, Kate. You know what I do. I just quit.
Blues incoming, Faith.
Uh.
You might want to be outgoing right about, oh, now.
I'll see what I can do.
If this goes down badly, find Lieutenant Miller, my superior. Take anything you find to him.
I'm serious, Faith. Remember, they're not playing nice.
ฉันซีเรียสนะเฟส
Out of there.
Now go! And Faith,
ไปเดี๋ยวนี้ และเฟสขอบคุณ น้องสาวนะ น้องสาวโอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานปีทำไมทำหน้าบึ้งนะปวดขี้ออกมาจะได้พาไปหาส้วมทุย <laughs> โอเค แต่ว่าหน่วยสวัสดิ์มาแล้วนะ
Get out of that building, Faith.
ปุ๊บไปครับหนีหนีหนีโอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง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  สับรัวนะตอนนี้ ไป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 
SWAT swarming on you, Faith. Find a way out of there.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมมาแล้วกูยับขึ้นทางลัดขึ้นทางลัดเร็วเร็วเร็วไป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  โอเคโอเคอ้าว ลิฟต์เสียไปไปกลับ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 ในทางไหนทางนั้นโอเคครับไป โอเคไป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 เร็วเร็วเร็ว ไหนไหนทางนี้ป่ะ โอ้ย เจ็บ โอเคไปทางไหนทางไหนทางไหนทางนั้นใช่ป่ะ โอเคโอเค โอเคไป ขึ้นทางนี้ป่ะ โอ้ย ขึ้นด้านบนอะไปไปไปเร็วเร็วเร็วมันตามมาแล้ว มันยิงอยู่แล้วโอ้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  โอ้ยเจ็บ โอ้ยอือ ไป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  นี่ไปโอ้มาเครื่องบินมาโอ้เจอสวรรค์ไม่พอเจอเครื่องบินอีกโอ้ไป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  เร็วเร็วเร็วเฟสเร็วเร็วโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยอืมยิงเก็ตลิงใส่กูด้วย ว้าว นี่โอเคทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้อ่ะโอเคไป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  โอ้ยเจ็บ ทางไหนทางไหน ปึ๊บ
Birdie's playing around. Get your ass to the
พอ สไลด์
I don't think I'm finding you a way out.
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืมยิงอยู่ได้สาย โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ อืมอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเคไปไปไป โอเค ตามอีกแล้วตามอีกแล้ว โอเคโอเคไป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  เอ้า โอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมฝีมือผมเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะฝีมือ อืมฝีมือตกไปเยอะเลย ทำไมอ่ะเอาไปอีกที เร็วเร็วสับรัวสับรัวสับรัว สับรัวตามอยู่ได้ อืมโอเค ทางนี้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  โอเคก็มีเลิกตามแล้วอ้าว What the fuck เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหอะไร โอ๊ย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  ผมอยากรู้ว่ามันยิงไม่โดนเลยวะ โอเคหนึ่ง สองสาม โอเคเครื่องบินก็เลิกตามนะโอ้แต่ว่าเครื่องบินเลิกตามในหน่วยสวัสดิ์นี่ไม่เลิกครับ แล้วใครนะ โอ้โหตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอเค อ้าว What the fuck โอ้ โอเคครับก็เมื่อกี้มันให้เรา wall run นะโอ้โหไม่ได้ทำ wall run ด้วยก็ลืมนะต้องขอไปจริงๆโอเคไปก่อนเลย โอ้ยอะไรใหม่ล่ะ โอเคครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมไป โอ้ยหน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์อืมมาแล้วโอเคโอเค เร็วอะเร็วโคตร โอ้แม่งอืมอืม อืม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  ยิง โอเคไอ
Yeah, you can breathe out. Damn, what a mess. Can't believe Pope's gone. Shit, man, this damn city. So you know I'm out. Well, you sure opened a can of worms on this one. Take the bridge across the avenue and head for Centuria Plaza.
โอเค อืมรองเท้าสวยมากเลย โอ้ยรีบเปิดละไป อ่ะ โอ้เปิดไม่ทัน โอเคไป
Picking up squad cars moving out.
โอเคตรงนี้เรา wall run นะ wall run ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ นี่ uppercut ทุย โอ้ว้าวว้าวอะไรอะไรโอ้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 ยิงเข้ามาเลยอืม อืม
Target around
โอเค
the plaza.
เร็วเร็วไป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 
Now
อืมอืม มันมาแล้วมันมาแล้วอืมไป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 
Take the roof of the
โอ้ ไปไปทางไหนทางนี้อ่ะ
Radio off and run.
โอเคไปไปโอ้ยโอ้อ้าวติดติดอะไรเนี่ย โอ้ลิฟต์จะปิดแล้วประตูประตูไม่ใช่ลิฟต์ โอเค
You don't want to know what's behind you, Faith. Just keep running.
อย่าไป โอ้ยนี่จะปิดแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
Go
ปึ๊บ อะไรทัน
Creep head to the other side to get out.
โอ้ยไปไป มีตำรวจรอรับอยู่ฮะอือมา มาตูที่หนึ่งพันคน มา นี่จับโอเคมามา อืมยิงเข้าไข่ ไปอย่าไปไปไป
Head up onto the rail overpass. It's the only way through.
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอ่ะอ่ะ ยิงหาพี่คุณเหรอครับ โอเค อืม อ่ะอ่ะอ่ะยิงได้
You almost lost it.
โอเคขึ้นไป
Hey,
ขึ้นไปอ่ะ
you out of here.
ปึ๊บ ปึ๊บสไลด์โอเคไป slow motion อันนั้นก็เป็นพวกเรือของเรานะเนี่ยเป็นพวกเรือของเรา โอเคหันมา เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร โยเคยนะเธอโคเธอโอเคป่ะตามมา
You did good, Faith. No word on what's got the blue so trigger happy, but I'll keep on it. And, uh, don't worry about your sis, okay? We'll fix it.
เยี่ยม ก็ผ่านแล้วนะสำหรับเอ่อ chapter หนึ่ง หรือเปล่านะก็ ไม่รู้นะ chapter หนึ่ง น่าจะผ่านแล้วนะก็ รู้กันทั่วเลยอ่ะโอเคครับยังไงวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะก็ ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่สำหรับ chapter สองสวัสดีครับบ๊ายบาย